สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดลองมีดนะครับเพื่อนๆคงเห็นวิดีโอแนะนำต้นคลิปแล้วนะครับเขาใช้มีดตัวนี้นะครับผมได้สั่งซื้อมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นมีดชนิดเดียวกับที่เขารีวิวนะครับ เป็นมีดของจีนนะครับก็ได้สั่งซื้อมาทดลองแล้วนะครับจากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้นะครับผมเขาได้ใช้มีดตัวนี้นะครับฟันขวดน้ำนะครับที่เรียงเป็นแถวๆเลยนะครับขาดกระจุยกระจายเลยนะครับแล้วก็ใช้มีดตัวนี้นะครับสับลงไปตรงขวดน้ำเบาๆนะครับขวดน้ำก็ขาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองตามคลิปวิดีโอนั้นดูนะครับว่ามีดตัวนี้นะครับจะทำได้เหมือนอย่างคลิปวิดีโอที่ผมเปิดมาให้ดูตอนต้นคลิปหรือเปล่านะครับคลิปนั้นนะครับก็เป็นคลิปที่ดังมากเลยนะครับใน TikTok นะครับผมก็ขายได้ดีมากเลยนะครับสำหรับสำหรับมีดตัวนี้นะครับผมดูแล้วก็ น่าสนใจนะครับก็เลยไปลองซื้อมานะครับมาลองทำคลิปวิดีโอดูว่ามันจะตัดขวดน้ำนะครับที่เรียงเป็นแถวเลยได้ขาดจริงอย่างคลิปวิดีโอหรือเปล่านะครับมาครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะครับว่ามีดตัวนี้นะครับจะคมจริงหรือเปล่าครับมา นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองน้ำเปล่าขวดเล็กกันก่อนนะครับ หั่นมีดลงไปธรรมดาเบาๆนะครับ ถือว่าคมใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ฝานออกมานะครับเป็นสองชิ้นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูตั้งขวดนะครับเต็มโต๊ะนี้เลยดูซิว่าเราใช้มีดตัวนี้ฟันแล้วจะขาดเหมือนในคลิปหรือเปล่าครับ ก็นี่เลยนะครับผมได้นำขวดน้ำมาเรียง ต่อกันนะครับเจ็ดขวดนะครับตัวนี้เป็นขวดน้ำ ลิตรครึ่งนะครับขวดใหญ่เลยนะครับ ก็วางเรียงต่อกันเจ็ดขวดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเลย ก็นี่เลยนะครับขาดไป หกขวดนะครับ ส่วนขวดสุดท้ายนะครับโดนไปปลายมีดนะครับ ขาดตูดอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองจากขวดใหญ่เลยนะครับก็ถือว่า มีดตัวนี้นะครับคมจริงครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวใช้มีดตัวนี้นะครับก็ถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับเมื่อกี้ผมใช้น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับขวดใหญ่เลยนะครับมาฟันนะครับก็ขาดไปหกขวดนะครับอีกขวดสุดท้ายก็ ขาดไปนิดนึงนะครับไม่ ไม่ถึงกับขาดครึ่งนะครับก็โดนไปนิดนึงนะครับเพราะว่าขวดใหญ่นะครับผม นี่นะครับก็คมกริบเลยนะครับ นี่ก็เหมาะสำหรับ ฟันกระดูกหมูนะครับซี่โครงไก่นะครับสามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีดคมขนาดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครอยากได้มีดแบบนี้นะครับก็ไปสั่งซื้อใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับมีลิงก์ร้านค้าอยู่ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ